สวัสดีจ้า เราก็ มาทักทายกันอีกครั้งนะจ้า หลังจากคลิปที่แล้ว เราก็มาต่อคลิปนี้กันด้วย การรถติดเหมือนเคยจ้า แต่ว่าอีกอึดใจเดียวนะจ้า เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศ โดยรอบไปก่อนจ้ะ บรรยากาศดีมากจ้ะ แสงแดดจ้าดีจังเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะถึงแล้วนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วจ้า เราได้จอดรถกันแล้วนะจ๊ะ นี่คือลานจอดรถทั้งสองฝั่งถนนเลยจ้ะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ หาที่ลงไม่ได้เลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในงานกันจ้ะ ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ วิวทิวทัศน์สวยงามจ้ะ มีคลอง ผ่านข้างทางเดินด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำป่าหรือน้ำเขากำลังไหลมาจากสีน้ำก็อาจจะไม่สวยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันจ้ะ ทั้งฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของ แคมปิ้งนะจ๊ะ ส่วนมากจะเป็น รถแคมปิ้งที่มาจอด พักกัน อย่างมากก็น่าจะ 2-3 คืนเต็มที่จ้ะ เพราะงานที่นี่มีประมาณ 3 วันนะจ๊ะ ก็ ชมบรรยากาศสองฝั่งข้างทาง เช่นเคยจ้ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยจ้ะ แดดดีจังเลยจ้ะวันนี้ ถึงแดดจะดีแต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะจ๊ะ เสื้อผ้าก็ต้องใส่ให้รัดกุมจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาแดดร่มลมตกก็อากาศจะเย็นยิ่งกว่า ตอนมีแดดอย่างนี้นะจ๊ะ อากาศอาจจะ หนาวนิดหน่อยจ้ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมจ้ะ ทางฝั่งข้างทางตรงนี้ก็จะมี แม่น้ำคลองเล็กๆนะจ๊ะ เป็นคลองเล็กๆจ้ะ กำลังไหลผ่านเสียงน้ำ ไหล ฟังแล้วสบายหูดีจังเลยนะจ๊ะ ธรรมชาติบำบัดจ้ะ นั่งฟังเสียงน้ำก็สบายใจจ้ะ แถบบริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหุบเขานะจ๊ะ เป็นหุบเขาเป็นทุ่งนา ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าตั๋วเข้าไปนะจ๊ะ เข้าไปข้างในเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะ จุดแรกที่เราเจอก็คือสวนสนุกจ้า ก็มีเด็กๆ ผู้คนเยอะมากเลยจ้า เดี๋ยว Ramida ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า